กรมส่งเสริมการเกษตรได้นำระบบฝึกอบรมและเยี่ยมเยียนเกษตรกร หรือ Training and Visit System มาใช้เป็นระบบในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ เพื่อพัฒนาให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน โดยผ่านกลไกของการถ่ายทอดความรู้ การเยี่ยมเยียน การสนับสนุน การนิเทศงาน และการจัดการข้อมูล สำนักงานเกษตรอำเภอเทพาได้นำแนวทางการส่งเสริมการเกษตรด้วยระบบ Training and Visit System มาใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรงบ้านเกาะแลหนังฟาร์ม ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ สาม ตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ด้วยภูมิประเทศที่เป็นเกาะ และมีทัศนียภาพที่สวยงาม จึงทำให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรงบ้านเกาะแลหนังฟาร์ม มีความสนใจที่จะพัฒนาศักยภาพไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร บริการที่พักในรูปแบบฟาร์มสเตย์ ท่ามกลางไออุ่นจากธรรมชาติ ห้อมล้อมด้วยทะเลและป่าโกงกาง พร้อมด้วยกิจกรรมและบริการมากมาย เช่น การชิมน้ำผึ้งชันโรงสดๆจากรัง การพายเรือคายักลอดซุ้มอุโมงค์โกงกาง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรงบ้านเกาะแลหนังฟาร์ม มีผลิตภัณฑ์เป็นน้ำผึ้งชันโรงที่มีความพิเศษ เนื่องจากพืชอาหารหลักของชันโรงเป็นน้ำหวานจากดอกมะพร้าวและดอกโกงกาง จึงทำให้มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ รวมทั้งได้รับมาตรฐาน อย. และฮาลาล สำนักงานเกษตรอำเภอเทพา นำระบบ Training and Visit System เข้าไปพัฒนาศักยภาพของกลุ่มโดย หนึ่ง การฝึกอบรม โดยจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยการพัฒนาศักยภาพพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และการผลิตน้ำผึ้งชันโรงคุณภาพ สอง การเยี่ยมเยียน เกษตรอำเภอและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเทพา ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานและรับฟังปัญหาความต้องการของทางกลุ่มอย่างต่อเนื่อง สาม การสนับสนุน ให้การสนับสนุนองค์ความรู้และปัจจัยการผลิต เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สี่ การนิเทศงาน สำนักงานเกษตรอำเภอเทพา ได้จัดแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็น สอง ทีม เพื่อลงพื้นที่ติดตามและนิเทศงานทุกๆ สาม เดือน ห้า การจัดการข้อมูล ได้จัดเก็บข้อมูลและรวบรวมข้อมูลทั้งการผลิตน้ำผึ้งชันโรง และการดำเนินกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อนำไปสู่แนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาต่อไป